ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะ ได้นำเพื่อนๆทุกท่านนะคะเข้าสู่โครงการดีๆนะคะ เป็นโครงการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ซึ่งทางกศนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้นำโครงการดีๆแบบนี้คือการทำน้ำพริกเป็นกลุ่มของแม่บ้านนะคะ ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมารับรายละเอียดข้อมูลดีๆ จากท่านผู้ใหญ่เยาวภาโพสี แล้วก็ อาจารย์ลำเพา
โอ้สวัสดีค่ะ
ศรีนวลชาติกุลนะคะ มาให้ข้อมูลดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์กันก่อนเลยนะคะว่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำไมเกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาคะ
เกิดนานแล้ว
จริงๆเกิดนานแล้วค่ะของของหมู่บ้านเรานะคะอ่าบ้านวารีวงศ์ก็คือ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เรามีการเลี้ยงไก่มีการอะไรแล้วก็ตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นนะคะ
ค่ะ
พอดีเผอิญช่วงนี้ อ่าจะเป็นการจัดการศึกษาต่อเนื่องของอาจารย์เนาะกศนค่ะ
กศนค่ะ
ค่ะนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนของผู้สูงอายุ
อ่า ใช่ใช่
อ่า
ที่จะทำรายได้ให้กับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุมีรายได้มากขึ้นนะคะ
ผู้สูงอายุ คือเราเป็นจบวิสาหกิจชุมชนแล้ว แล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนผู้สูงอายุของอบตดงขุย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเราจริงเราได้อาชีพเสริมมามานานแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำพริกแกง
อันดับแรกก็เป็น ไก่ทำไข่
การเลี้ยงไก่นะคะ
ไก่ทำไข่
ค่ะจากของหน่วย
หน่วยทหาร
หน่วยทหาร
อ๋อมีทางราชการมาสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ให้ อ่ามีโรงเรียน ค่ะ สองร้อยสิบหกตัว
โอ
การเลี้ย้งไก่ไข่แบบโรงตัด
นะคะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็มีรายได้จาก ไข่น้องประมาณวันละ
สามร้อยถึงสี่ร้อยบาท
ซึ่งซึ่งการทีมงานที่จะไปดูแลไก่ก็จะเป็นทีมงานของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
ห้าทีมงานนี้นะตั้งตั้งเป็นเวรเวรละสามคน
ที่เข้าไปดูแล อ๋อ อ๋อ
เนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยนะ
เลี้ยงไก่ก็อันนี้เก็บไข่ก็อันนี้ดูแลไก่ก็ชุดนี้
ค่ะ ค่ะนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีโครงการก็คือการทำน้ำ
ตั้งเวร
ทำน้ำพริก
พริก ค่ะ และและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ช่องทางการตลาดอย่างนี้นะคะ เราเราเรายังไงคะ
กัน นอกนอกจากน้ำพริกแล้วก่อนน้ำพริกนี่เราเป็นพริกแกงค่ะ
ทำพริกแกงขายเป็นประจำ
อ๋อมีพริกแกงทำพริกแกงขายด้วยนะคะ มีพริกแกงนะคะ
เดือนค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากพริกแกงแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
พริกแกงเมื่อวานนี้ก็ทำน้ำพริกนะคะเมื่อวานนี้ค่ะน้ำพริกสองอย่าง
อ๋อทำน้ำพริกนะคะแล้วก็มีออเดอร์เข้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จะลงเฟซมั่ง
อ๋อ ก็คือช่องทางช่องทางก็คือการขายทางออนไลน์นะคะ
ขายทางเฟซ
นี่ก็จะเป็นพริกแกง
อันนี้อันนี้พริกแกงนี่เราจะตำประจำของเราคือเดือนนึงก็ประมาณสามครั้งสี่ครั้ง
สองสามครั้งค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทำตามออเดอร์ด้วยอะไรด้วยนะคะ
เอ่อพริกแกงที่มานี่ก็ต้นทุนก็จากกศนเหมือนกันนะฮะอาจารย์เกรียงไกรใหม่เคมีนี่แหละ
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะสนับสนุนมานะคะ
อ่า เดี๋ยวขอขอขอบคุณท่านพระสงฆ์วันเพ็ญก่อนแล้วที่มอบอันนี้ให้
อ่าแล้วก็ทางสสวันเพ็ญมีเครื่อง
อันนี้ค่ะ
เครื่องบดนะฮะ
ทั้งหมดของ
อันนี้ ท่านท่านเห็นว่าพวกเราทำกันจริงๆ
มันเห็น ตำตอนนั้นตำ
อ๋อ คือท่านสสวันเพ็ญ
เขาซื้อให้เลย
ซื้อเครื่องบดมาให้กับชุมชน
ใช่ ควักตังค์ให้เลยให้เราไปซื้อเลยค่ะ
อ๋อ เหรอคะเป็นโครงการดีๆมากเลย